มีบางไก่เตือนและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย ท่อนยาวอย่าให้รกนะคะ ท่อนตกตกท่อนง่ายนะคะ เป็นสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลูกเลยนะคะ ได้เร็วนะสวยเลยนะคะ เป็นสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลูกเลยนะคะ ได้เร็วนะ นะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลูกเลยนะคะ ได้เร็วนะ เป็นสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลูกเลยนะคะ ได้เร็วนะ เป็นสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลูกเลยนะคะ ได้เร็วนะ มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ ดูตรงนี้ ไอเสียต้น ไอเขี้ยค่ะไอ เตือน มีบางไอเตือนและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย สวยเลยนะคะ มีบางไก่เตือนและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย สวยเลยนะคะ ทำยาให้ ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวก็จะไม่รอดแดดตอนมันเล็กเกินนี่เริ่ม ค่ะมาเพื่อแม่คุณนุ้ย เริ่มสวยแล้วนะคะ มีบางไก่เตื้อและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย มีบางไก่เตื้อและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ เดียว คนที่รับชมแม่คนเดียว คนที่รับชมแม่คนนี้ ดูตรงนี้ ไอเสียต้น ไอ้เขี้ยค่ะไอ้ เตือน สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะเพื่อนๆทำยามะเขือกับแม่คนหนุ่ยกันนะคะ นี่นะคะต้นมะเขือแม่คนหนุ่ยสวยเลยนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ ค่ะ ดูแลดีๆมันก็จะย่อยเร็วนะคะ ตรงนี้ เริ่มสวยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลูกเลยนะคะ ย่อยเร็วนะเดียว คนที่รับชมแม่คุณนุ้ยค่ะ ดูแลดีๆมันก็จะย่อยเร็วนะคะ ไปไหนมาลูก ไปไหนมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน เที่ยวมาแล้วสาวช้างต้องทีไปไหนมาลูก ไปไหนมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน เที่ยวมาแล้วสาวช้างต้องทีนะคะ สวัสดีค่ะ มีบางไก่เตือนและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย ดูตรงนี้ ไก่เสียต้น ไก่เคี้ยค่ะไก่ เตือนช่วยเลยนะคะ ท่อนยาวอย่าให้รกนะคะ ฝนตกตกท่อนง่ายนะคะ ช่วยเลยนะคะ มีบางไก่เตือนและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย ไปไหนมาลูก ไปไหนมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน เที่ยวมาแล้วสาวช้างต้องที ตรงนี้ เดินช่วยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลูกเลยนะคะ ได้เร็วนะ มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ ตรงนี้ เดินช่วยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ อ้อลูกเลยนะคะ ได้เร็วนะไปไหนมาลูก ไปไหนมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน เที่ยวมาแล้วสาวช้างต้องที ไปไหนมาลูก ไปไหนมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน เที่ยวมาแล้วสาวช้างต้องที ท่อนยาวอย่าให้รกนะคะ ฝนตกตกท่อนง่ายนะคะ มีบางไก่เตือนและไก่ไข่นะคะบ้านแม่คุณนุ้ย มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ มาแล้วค่ะทุกคน ไปไหนมาเนาะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะเพื่อนๆทำยามะเขือกับแม่คนหนุ่ยกันนะคะ นี่นะคะต้นมะเขือแม่คนหนุ่ยสวยเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะเพื่อนๆทำยามะเขือกับแม่คนหนุ่ยกันนะคะ นี่นะคะต้นมะเขือแม่คนหนุ่ยสวยเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะเพื่อนๆทำยามะเขือกับแม่คนหนุ่ยกันนะคะ นี่นะคะต้นมะเขือแม่คนหนุ่ยสวยเลยนะคะ